สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ RSU News Talk พบกับเรา2คนเช่นเคยผมอัครพลทองตราดลครับ
ค่ะ และดิฉันทอแสงรัศมีถีถะแก้วนะคะ วันนี้ก็มาตามกันต่อกับประเด็นที่ฮอตที่สุดในประเทศไทยและระดับโลกละมั้งตอนนี้เกี่ยวข้องกับศาสนาของเรานั่นเองนะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับนั่นก็คือการใช้มาตรา 44 นะครับเข้าไปตรวจสอบวัดพระธรรมกายว่าพระธรรมชโยซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินรับของโจรเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นด้วยประเด็นนี้เองเนี่ยนะครับหมอมโนเลาหวณิชก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์มานะครับที่เราได้สัมภาษณ์กันไปเมื่อตอนที่แล้วนะครับท่านก็ระบุที่ชัดนะครับว่าถ้าเจ้าที่เอาจริงเนี่ยก็ไม่นานในการเข้าไปควบคุมตัวได้แต่ก็เป็นการใช้อำนาจนะครับอย่างอลุ่มอล่วยนะครับแล้วก็จากเบาไปหาหนักด้วยประเด็นเพิ่มเติมวันนี้หมอมโนจะเล่าอะไรให้ฟังเพิ่มเติมกันบ้างนะครับติดตามพร้อมมาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจารย์ประเมินตอนนี้ภาพรวมทหารเริ่มมาเป็นแนวหน้าแล้ว การเข้าไปวัดจะต้องมียุทธวิธียังไงบ้างครับตอนนี้เขาเตรียมการก็คือต้องเข้าทั้งหมดใช่ไหมฮะ
เข้าทุกประตูพร้อมกัน
เข้า ทุกประตูพร้อมกันเท่านั้น
ครับครับ
ถึงจะจบได้
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เข้าประตูใดประตูหนึ่งก็จะมีกำลังที่เติมเข้ามาเรื่อยๆเราจะเห็นในภาพข่าวภาพสื่อก็คือลัดเข้าป่าบ้างเข้าทางหอพักบ้างปีนเข้าหมู่บ้านบ้าง
ใช่ฮะ ครับ
นี่เป็นจุดสำคัญที่เขาเติมคนเข้ามาตลอดใช่ไหม
ใช่ฮะแล้วก็การทุบกำแพงนะทุบกำแพงแล้วก็เอาคนเข้ามาแล้วคนที่เข้ามานี่ไม่ได้มามือเปล่านะ
ครับ
ใน Facebook Live ของมหาทศพรบอกให้เอากระบองมาด้วย นะครับให้เอาอาหารมาด้วยอย่างน้อยอยู่ได้3วัน
ครับ
นะครับ และ ก็คงไม่ได้มาธรรมดาบางคนอาจจะมีอะไรที่เอาอาวุธที่มากกว่าไม้พลอง นะฮะ อาจจะอย่างอื่นพกเข้ามา ทัตตชีโวเองเนี่ยนะครับพระเดชทัตตชีโวนี่แกเป็นนักเลงเก่า นะครับมีประวัติอาชญากรรมเคยเป็นสมาชิกของแก๊งซาเตียม แก๊งซาเตียมก็คือแก๊งอังยี่แหละครับ ดูที่ไหนดูที่น่อง ซ้ายขวามี3จุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่น่องซ้ายน่องขวา แล้วก็เป็นสมาชิกแก๊งซาเตียมนี่ไม่มีการลาออกนะฮะเป็นตลอดชาติ ใครเข้าไปแล้วเป็นตลอดชาติ เพราะงั้นนักเลง นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยทราบกัน
ครับ
งั้นแกจะสู้แบบนักเลงตลอด
ครับ ถึงว่าทำไมเข้าไม่ได้
หาทำไมเข้าไม่ได้
คือมีแนวมากั้นตลอดมากั้นตลอด
ใช่ฮะ
ปิดไว้ตลอด นะครับอาจารย์มองว่าถ้าเมื่อจบแล้วได้ตัวไม่ได้ตัวก็ว่ากันไปถ้าวัดพระธรรมกายใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มีสาขาในต่างประเทศมากมายขนาดนี้รัฐบาลหน่วยงานรัฐต้องเข้ามาจัดการอย่างไรบ้างครับในการบริหารวัดให้เดินหน้าต่อไปอย่างเป็นวัดปกติทั่วไปได้
ครับ ครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ทางรัฐก็ต้อง ประสานกับ สำนักพุทธและมหาเถรสมาคมนะครับอันแรกเลยก็ถือว่าเรื่องบัญชีเรื่องเงินเนี่ย
ครับ
ให้ชัดเจน ทรัพย์สินส่วนใดที่ได้มาแล้วไม่สามารถอธิบายได้ ต้องยึด นะครับ พลอยเพชรต่างๆที่เป็นอัญมณีที่อยู่ในคอนเทนเนอร์ลึกลับเหล่านี้ก็ต้องเอามา แถลงข่าวให้ประชาชนดู แล้วสำคัญก็คือความเป็นอยู่ที่ luxury เนี่ย นะฮะ ก็ต้องนำมาให้ประชาชนทราบได้ตัวดีเพราะว่า จะได้ข้อมูล
จะได้ซักได้
ใจซักได้เก็บ DNA ได้นะฮะ ว่าเป็นยังไงต่อรองได้ไม่มีเงื่อนไข แล้วก็ จะได้เห็นเลยครับว่าความเป็นอยู่ของท่านนี้ luxury แค่ไหนยังมีอีกไอ้เรื่องนวดหน้าทาตัวเนี่ย ที่สักไปสักหัวนะครับไปสักชามเนี่ย
ครับให้มันมีรอยแหลมลงมา
ทำให้หน้าเป็นรูปหัวใจเนี่ยนะครับยังมีไปกอฟันอีกนะคะ
ครับ
ขูดหินปูนนี่ทุกวัน
ทุกวันนะครับ
ทุกวัน6 โมง
ธรรมดาเขาปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับคุณหมอ
อันนี้รักสวยรักงามมาก
ทุกวันนะ
ทุกวัน ครับ
โอ้
ทุกวัน6 โมงถึง6 โมงครึ่ง นะครับ ในช่วงเวลาปกติที่ผมทราบมาเนี่ย คือทางการเขาก็ทราบกิจวัตรปกติของแกทำอะไรบ้างนะ
ครับ
ทุกวันเวลา6 โมงถึง6 โมงครึ่งนะครับตรงอาคารที่เข้าประตู3มาอยู่ขวามือ แต่เดิมเนี่ยเป็นกุฏิของทัตตชีโวตอนนี้ทำเป็นซาลอนนะฮะข้างในมี
ครับซาลอนศูนย์ทันตกรรม
ศูนย์ทันตกรรมมี นวดหน้าทาตัว นะครับ แล้วก็แต่งให้สวยอ่ะ เสร็จแล้วก็ไป DMC ทำรายการสดอนุบาลฝันในฝัน
อนุบาล ครับ
นะครับก็เนี่ยก็เป็นกิจกรรมของแกแกก็จะพิถีพิถันกับความงามมาก ผ้าจีวรนะครับซึ่งเป็นผ้าป่านสวิสเนี่ยเวลาสวมไปแล้ว ผมดองต้องเนียบ นะครับมีเสื้อข้างในอีกรัดไปอีกอันหนึ่ง เป็นด้านขวามือซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ปกติพระธรรมดาจะไม่ใส่
ครับเสื้อยืดนะครับ
เสื้อยืดแกจะใส่นะแขนยาว
มีแขนยาว
เพราะว่ากันแสงด้วยอะไรด้วยนะฮะแกจะไม่ยอมให้ตัวแกโดนแสงแดดเดี๋ยวผิวเสีย แล้วก็ กอฟันขูดหินปูนทุกเย็น เป็นอะไรก็ไม่รู้ละครับ
ครับ
เป็นคนพิเศษอะ แล้วก็ถึงไปออกรายการ DMC นะฮะ จากตรงนั้นก็ไป DMC ที่อาคารจาตุมหาราชิกา ตรงข้ามกับอาคารดาวดึงส์ก็ทำเป็นสตูดิโอ ก็ใหญ่กว่าสตูดิโอที่นี่
ครับ
จุคนได้ประมาณ500 คนนะ
ครับ
ครับ DMC ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมทำแอนิเมชันเนี่ยดีคุณภาพดีที่สุดเลย ในประเทศไทยก็ว่าได้
ครับ
แล้วก็ทุ่มเทสาขาต่างๆในต่างประเทศเนี่ย เกิดขึ้นมาเพราะ DMC เนี่ยนะครับ ใช้จานดาวธรรมเนี่ย ข้อดีที่เราคิดว่าธรรมกายเผยแพร่ไป ได้รับความสำเร็จอันนั้นเป็นภาพ จัดฉากนะฮะ
ครับ
ความสำเร็จของวัดพระธรรมกายในการเผยแผ่ต่างประเทศเนี่ยไม่ได้งดงามอย่างที่เราคิด จริงอยู่มีคนเข้าวัด นะฮะจริงอยู่มีคนที่มีการศึกษาเข้ามา จริงอยู่ที่เข้ามาแล้วก็ เป็นระเบียบเรียบร้อยใส่เสื้อขาวใส่ชุดขาวแต่ไปดูชาวต่างชาติที่มาบวชสิครับ จริงๆจังๆเหลืออยู่คนเดียวเอง
เหรอฮะ
เป็นพระอังกฤษนิโคลัสบูธซึ่งมาจากแมนเชสเตอร์ นะฮะซึ่งสมัยก่อนผมเป็นคนไปสอนเขาเอง
ครับ
สมัยปี 2528 เนี่ย 29 จนเขาเดินทางมาเป็นอุบาสก แล้วก็มาบวช แล้วอยู่ที่นั่นแต่ก็ไม่ได้เคยเป็นเจ้าอาวาส พูดภาษาไทยคล่องภาษาอังกฤษคล่อง นะครับแต่ก็ยังเป็น พระนิโคลัสอยู่แค่นั้นเอง ไม่ได้เคยเป็นเจ้าอาวาส แล้วก็ไม่ได้เคยไปทำสมาธิอะไร พิลึกพิสดารอยู่ไปได้วันๆพระอื่นในที่เป็นชาวยุโรปอเมริกันมาก็สึกมาก็สึกเพราะมันไม่มีอะไรจะสอน
ครับ ครับ
มีแต่ระดมทุนระดมทุนให้เชื่อให้ทำบุญให้เชื่อให้ทำบุญ แล้วก็ ทำบุญบูชาข้าวพระเนี่ยครับใช้เวลาธรรมกายคือเวลาเมืองไทย
ครับ
บูชาข้าวพระเนี่ย9 โมงเช้า ถึงเที่ยงถูกไหมครับ9 โมงเช้าถึงเที่ยงเมืองไทยเนี่ย เวลาในอังกฤษเท่าไหร่ฮะ มันก็ประมาณ ย้อนหลังไป7 ชั่วโมง
ครับ
นะครับก็ประมาณตี 3 ตี 4นะครับขึ้นอยู่กับฤดูกาล ไปบูชาข้าวพระตอนตี 3อ่ะ
อืม
รถก็จะไปออกันแน่นนะฮะแถวตรงแถววัดที่มาอยู่อ่ะนิวคาสเซิลไปที่แมนเชสเตอร์ที่ไหนพวกเนี้ยลอนดอน ชาวต่างชาติที่เขานับถือคริสตศาสนาส่วนใหญ่ เขาก็ตกใจกันนี่อะไรนี่ลัทธิอะไร
อืมมาในตอนตี 3
มาอะไรตอนตี 3 ตี 4มารถเต็มไปหมด
เออ ครับ
เขาตกใจครับ เขาเชื่อมโยง ลัทธิธรรมกายกับลัทธินิยมซาตาน เพราะว่าชาวบ้านเขา เรื่องที่มาประกอบศาสนพิธีกลางดึกนี่ไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้น วัดไปตั้งที่ไหนราคาที่ดินแถบนั้นตกลงหมดเลย เพราะว่ารถมากันกลางดึกอะ แล้วก็บอกเวลาธรรมกายเพราะว่า ไปผูกโยงกับคนคนเดียว
ครับ
ธรรมชโยก็เรียกตัวเองว่า ครูไม่ใหญ่ no big teacher
ครับ
นะฮะแล้วเรียกทัตตชีโวครูไม่เล็ก
อืม
no small teacher แล้วก็ 101 กับ 102 นะฮะ ซึ่งก็เป็น วิธีการบริหารจัดการของเขาอะ ทุกอย่างพุ่งมาสู่ตัวเองหมดเป็นจักรพรรดิของกองทัพธรรมมาปราบมาร นะครับซึ่งมาปราบธรรมกายสีดำมา
ครับ
สู้รบปรบมือกับพญามาร ซึ่งเป็นทฤษฎีใหม่ซึ่งมาสวมทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคือไม่ต้องสอนอะไรมาก พอคุณมาเป็นสมาชิกของกองทัพธรรมหมายความว่าคุณเนี่ย ต้องเชื่อฟังต่อผู้บังคับบัญชานั่นคือจอมทัพธรรม
ครับ
ธรรมชโย
ครับ
คนเดียว
ครับ
ตอนแรกก็เป็นหลานศิษย์ของ หลวงพ่อวัดปากน้ำ ต่อไปก็เป็นเจ้านายของหลวงพ่อวัดปากน้ำทำจนเลอะเทอะหมดวิชาธรรมกายที่วัดปากน้ำที่หลวงพ่อ พระมงคลเทพมุนีสอนมาเนี่ยก็ กลายเป็นวิชาอะไรก็ไม่รู้
ครับ
เนี่ยครับหาเงินอย่างเดียว
ครับครับอาจารย์ครับที่โครงสร้างที่อาจารย์ได้พูดไว้ก่อนช่วงสักครู่ที่ผ่านมาอาจารย์พูดถึงว่ารัฐก็ต้องเข้ามาดูต้องเอาเรื่องของทรัพย์สินในวัดเอามาให้เห็นว่ามีเท่าไหร่กันแน่และถ้าโครงสร้างในการบริหารวัดล่ะครับจะต้องปรับโครงสร้างไหมครับต้องเอาพระจากข้างนอกเข้าไปหรือว่าพระข้างในเข้าไปบริหารต่อดีถ้าเหตุการณ์นี้จบสิ้นลงครับอาจารย์
ในความเห็นของผมนะครับวัดพระธรรมกายก็ต้องกลับมาเป็นวัดพระธรรมกายอย่างเดิม
ครับ
นะครับโดยเอาพระ ก็ยังมีพระที่ดีๆอยู่ในหลายหลายรูปนะครับ หลายรูปนี้ไม่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวเลยเพราะไม่เห็นด้วยเลย
ครับ
แล้วแต่อยู่เงียบๆองค์เหล่านี้ก็ต้องเอามาตั้งเป็นกับเป็นเจ้าอาวาสส่วนองค์ที่ติดคดีอะไรต่างๆเนี่ย15 16 คดีบางคนนี่อาจจะต้องถึงขึ้นลงถึงศาลถึงจับ ปาราชิกไป
ครับ
ก็ต้องให้หลุดออกไปนะครับ ก็ต้องให้บางคนซึ่งซื่อมือสะอาด ขึ้นมาบริหารแล้วเงินบริจาคต่างๆต้องโปร่งใสครับ
ครับ
มีกรรมการมีไวยาวัจกรดูแลแล้วซึ่งเป็นกับไวยาวัจกรซึ่งแต่งตั้งอย่างถูกต้อง มีญาติโยมเนี่ยช่วยกัน ว่าคนนี้เป็นไวยากรได้เพราะว่าเขาเป็นใคร
ครับ
นะครับ อาจจะต้องมีเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาหรือทางกระทรวง สำนักพุทธเนี่ยมานั่ง อยู่ด้วย
ครับในบอร์ดเป็นบอร์ดเลยนะอาจารย์ครับ
อาจจะคนภายนอกเป็นบอร์ดด้วยนะครับบริหารทรัพย์สินให้ถูกต้อง
ครับ ครับ
พระไม่ยุ่งเรื่องเงิน
ครับ
นะครับให้เป็นวัดตัวอย่าง
ครับ
ส่วนที่ที่เป็นมูลนิธิเนี่ย นะครับมูลนิธิอาจจะต้องถูกยุบ
ครับ
เพราะว่าทำสิ่งที่ผิดกฎหมายมาตลอด มูลนิธิธรรมกายมูลนิธิมหาอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง แล้วก็เข้าไปลุกล้ำป่าอะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องตกเป็นของแผ่นดิน
ครับ
นะครับส่วนรูปหล่ออะไรต่างๆก็ต้องไว้อย่างนั้นนะครับอย่าไปจะไป หล่อแต่ก็มาพิสูจน์ได้ว่าทองแท้ทองเก๊ะทองจริง
ครับ
ให้รู้ว่าอันนี้มัน ไม่จริงนะทองสำริดนะปิดทองนะแต่บอกว่าเป็นทองจริง
อืม เดี๋ยวกี่ไมครอนไมครอนก็ว่าไป
ใช่ครับ
นะ
แล้วก็บอกให้รู้ไว้นี่เป็นทองอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับเป็นทองรัสเซียอย่างนี้เป็นต้น ทองจริง ที่เก็บไว้ ก็ต้องมา เยียวยา อันแรกเลยผู้ที่เดือดร้อนที่สุด
ครับ
สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์
อืม
นะครับ ที่เขาเรียกร้องมาเป็น โอ้5-6 ปีแล้ว
ครับ
บางคนก็อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่นะครับ เอาเงินไปทั้งหมดเลยไปฝากไว้ คิดว่าจะได้รับ ดอกผลที่มาดูแลยามแก่ ต้องมาทำงานงกงก เงินเงินนะครับ ก็ต้องเอาพวกนี้มาเยียวยา
ครับ
ที่ดินจำนวนมากที่ซื้อไว้โฉนดอีกนับหมื่นเนี่ย ก็ต้องมาขายนะครับ ประมูล เยียวยา
ครับ
ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนไปนะครับ ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนก็ต้องเปิดไพ่หมดทุกคน นะฮะ ยึด แล้วก็มาเลหลังขายทอดตลาดเยียวยาให้หมดก่อน
ครับ
จำนวนนี้จำนวนต่อมาก็คือว่า มาบำรุงพุทธศาสนานะครับ ต่อไปคนมาใช้บริการของวัดไม่ต้องทำบุญ นะครับ มาใช้พื้นที่ได้ในการอบรมสั่งสอนประชุมสัมมนานะครับ
ประชุมสัมมนา ครับ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็เอาดอกผลของวัดที่มีอยู่แล้วเนี่ย เพียงพอครับ
ครับ
ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นนะครับผมไม่ได้การก็ไปยึดไปทำลาย แต่ว่าต้องการให้วัดเป็นวัดพระเป็นพระทำสิ่งที่ผิดให้ถูก
ครับ
ตามพระวินัยต้องศักดิ์สิทธิ์นะครับทำผิดก็ต้องจับให้ สึกไป ใครที่ทำผิดกฎหมายก็ต้องลงโทษเข้าคุกไป
ครับ
ครับ
ครับแล้วเรื่องหลักคำสอนล่ะครับอาจารย์ครับเมื่อถ้ากลับเข้าสู่ ภาวะปกติแล้วหลักคำสอนธรรมกายเดิมหรือหลักพุทธศาสนาต้องปรับยังไงให้เข้ากับวัดที่เป็นรูปแบบปกติแบบนี้
อันนี้ก็ต้องอธิบายกันนะครับ
ครับ
ว่าอะไรคือพุทธศาสนา ก็ต้องมีการสัมมนากันในเรื่องวิชาธรรมกาย
ครับ
ก็มีเจ้าคุณบางองค์เนี่ยที่เป็นเจ้าคุณเสริมชัยวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามนะครับ ซึ่งก็ได้ปริญญาประโยค6นะฮะแล้วก็เป็นเจ้าคุณชั้นเทพ องค์นี้ก็จะอธิบายเรื่องวิชาธรรมกายได้ดี เพราะเป็นลูกศิษย์ของเจ้าคุณภาวนาโกศลเถระนะครับ ให้มาพูดเรื่องนี้ให้ชัดเจน แล้วก็ประชุมเรื่องเกี่ยวกับเกจิอาจารย์ต่างๆของวิชาธรรมกาย ทั้งฆราวาส แล้วก็คฤหัสถ์ ทั้งบรรพชิตแล้วก็คฤหัสถ์เนี่ย มีลูกศิษย์หลายสายมา ยอมรับว่าแค่นี้เป็นวิชาธรรมกายของหลวงพ่อวัดปากน้ำจริง
ครับ
อันอื่นที่เกิดนอกนี้เรื่องเกี่ยวกับกองทัพธรรมเรื่องอะไรพวกนี้ เป็นเรื่องต่อยอด
ครับ
ที่นี่สอนเอง แล้วก็สอนไปเพื่อ สร้างอาณาจักรสร้างเพื่อเพิ่มอำนาจ ให้ตัวเอง ก็ต้องสอนอธิบายอย่างนี้ อาจจะอธิบายเป็นปีนะครับ เพราะกว่าจะสลายความเชื่อของคนได้เนี่ยนะครับเป็นปี
ครับ
ส่วนวันเกิดเจ้าวาดวัน 22 เมษายนเนี่ยต้องเลิกไปเพราะมันไปยึดติดกับตัวบุคคลนะครับ มาฆบูชาจะจัดไหม ก็ไม่จำเป็นต้องจัดยิ่งใหญ่ใครมาก็ไม่ต้องไปเสียเงินอะไรมากเวียนเทียนก็ธรรมดานะครับ รูปหล่อทองคำเลิกสักทีเถอะ
ครับ
คุณยายจันเนี่ยท่านสอนผมไว้ตั้งแต่นั้นตั้งแต่สมัยผมเป็นพระอยู่นะฮะ แกเรียกผมคุณธนูคุณธนู แกก็บอกว่าคุณธนูจำยายไว้จำท่านธนูจำให้ดีนะ หลวงพ่อสอนยายใหญ่เกินไปก็ไม่ดี
ครับ
เล็กเกินไปก็ไม่ไหว ทำอะไรต้องพอดีพอดีนกน้อยทำรังแต่พอตัว จำไว้นะท่านธนูจำไว้ วัดที่ยายสร้าง พระไม่เกิน20เกิน20ยายไล่
ครับ
ลูกศิษย์ไม่เกิน100เกิน100ยายไล่อันนี้มันไม่ใช่ฮะนี่มันขยายแบบโอ้โหไม่มีขอบเขตเนี่ย ซึ่งในพระไตรปิฎกก็มีไว้นะครับบอก ภิกษุกลุ่มลุ่มแม่น้ำอันหนึ่งสร้างวิหารชนิดที่ไม่มีขอบเขตสร้างได้เรื่อยๆแล้วก็บอกบุญเรื่อยไป
ครับ
จนกระทั่งบอกบุญจนคนกลัวครับ ชาวบ้านเห็นโคเดินมานึกว่าภิกษุก็วิ่งหนี ขนาดนั้นนะครับท่านพระพุทธเจ้าถึงบัญญัติเรื่องปาราชิก แล้วก็เรื่องสังฆาทิเศษข้อที่สร้างภิกษุที่สร้างวิหารไม่มีประมาณเนี่ยอันนี้ผิด
ครับ
ทั้งสงฆ์ทั้งหมดเลยผิดหมด นะฮะแล้วก็ท่านก็บอกไว้ว่าเหมือนกับ แมลงภู่แมลงผึ้งเนี่ยซึ่งบิน ลิ้มรสเกสรดอกไม้ ไม่ทำให้ดอกไม้นั้นชอกช้ำ ไม่ทำให้ดอกไม้นั้นดูแล้วแปดเปื้อน และเล็มเฉพาะน้ำหวานแล้วก็บินจากไป ภิกษุในศาสนานี้ฉันใดก็ฉันนั้น ไม่ยินดีกับเงินทองลาภยศที่ ชาวบ้านนะครับทายกชาดิกามาถวาย แล้วก็มีสิกขาบทนะครับ นิสักขยปาจิตตีข้อที่8ข้อที่9เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับรูปิยะบอกไว้อย่างชัดเจนว่า ภิกษุยินดี ในเงินทองที่ฆราวาสถวาย เป็นปาจิตตี วัตถุที่รับมาเป็น นิสักขีนิสักขยะก็พึงสละออก ต้อง ปรับปรงอาบัติก่อน สละสมบัติให้กับสงฆ์
ครับ
ไม่ถือไว้นะครับ แล้วตัวเองจึงจะปลงอาบัติตก ไม่ใช่ว่า มีบัญชีใครบัญชีมัน ส่วนตัวก็ว่ากันไป อันนี้ไม่ถูกครับ แล้วก็ไปลงทุนค้าขายไม่ถูก
ครับ
อันนี้ผิด นิสักขิยปาจิตตีแล้วไปค้าขายเอง ไปเทรดกันเองนี่ก็ถือว่าผิด
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้อง ทำให้ชัดเจนสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่เนี่ยท่านเป็นผู้ที่เคร่งครัดพระธรรมวินัยเรื่องนี้ บัญชีไม่มีเลย
ครับ
เงินสักสลึงไม่มี
รถท่านก็ไม่มีนะครับ
รถก็ไม่มี
อืม ครับ
นะฮะรถประจำตำแหน่งก็ เป็นรถของราชการ
แท็กซี่บ้างอะไรบ้าง
ครับ
ครับ
นี่แหละครับพระที่ดีที่ควรจะเป็นนะครับ มันทำยังไงเราจะมีระบบที่ดูแล ให้ความมั่นคงกับนักบวชที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนาผมไม่ได้หมายความว่า จะต้องบังคับ ให้พระภิกษุเนี่ยอยู่ด้วยความยากลำบาก
ครับ
นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยยศช้างขุนนางพระเนี่ย ทำให้การกระทำบุญต่างๆไปกระจุกอยู่ตรงเจ้าวาดรองเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาดนี่เยอะมากเลย
ครับ
พระหนุ่มเณรน้อยข้างล่างนี้ไม่มีนะฮะ น้อยองค์จะได้รับอานิสงส์ เพราะงั้นทำยังไงจะ มีสวัสดิการ พระ โดยที่ท่านไปไหนมาไหนไม่ต้องจับเงินทอง นะครับแล้วก็มีคนดูแลให้ โยมพ่อโยมแม่ป่วย มีสวัสดิการดูแลให้ ต้องการอยากเรียนต่อ มีทุนการศึกษาให้ ตัวท่านเองอาพาธ มีทุนให้ ในการดูแลรักษาไม่ว่าจะอาพาธหนักแค่ไหนก็ตาม นะครับ อันนี้เป็นสวัสดิการที่ควรจะจัดให้นะครับสามเณรต่างๆเนี่ยก็ต้องมีนมให้ท่านฉัน
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ฉันนมเลยนะฮะ รูปร่างก็แคระแกร็น โรงเรียนมีนมให้นักเรียนกิน พระเณรน้อยๆก็ต้องมีนมเป็นเด็กต้องมีนมให้กิน
ก็เป็นเด็กเหมือนกันครับ
จะได้แข็งแรง
ครับ
นะครับแล้วก็มีอนามัยของวัดเนี่ยที่ดูแลจริงๆแล้ววัดควรจะเป็นศูนย์กลางของ การแพทย์ นะครับแบบสมัยโบราณ
ครับ
นะครับเป็นศูนย์กลางการศึกษาเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นศูนย์กลางที่คนมีเรื่องเดือดร้อนก็มาประชุมกัน หาทางร่วมกันแก้ไข โดยที่พระนั้นทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน
ครับ
นะครับชุมชนนี้จะเป็นชุมชนคุณธรรม ไม่ใช่ว่าเอาไปลงทุน แล้วก็มาคิด มีกำไร นะครับเอาไปฝากไว้ก็เอาตั้งบริษัทนอมินีลงทุนเองเลย อันนี้ไม่ถูก
ครับ
นะครับ มัน พุทธเจ้าท่านฝาก พุทธศาสนาไว้กับบริษัททั้งสี่ มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผมอยากจะเห็นบริษัททั้งสี่ เกิดขึ้นให้ครบนะครับ ไม่ใช่มาฝากไว้กับแค่ภิกษุบริษัท นะฮะไม่ใช่ แล้วบริษัทอีก3บริษัททำไงอ่ะ การที่เป็นมีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยมีดุลอำนาจซึ่งกันและกันนะครับ อย่างศาสนาเชนเนี่ย
ครับ
มีสมณะสมณีสาวกะสาวิกา ครบเลย เชนเกิดก่อนพุทธ ผ่านร้อนผ่านหนาวในอินเดียมา เช่นเดียวกับพุทธ พุทธหายไปจากอินเดีย ทำไมศาสนาเชนยังอยู่ นะฮะเพราะว่าของเขาเนี่ย สมณะสมณี ไม่มีการกดขี่สิทธิซึ่งกันและกัน สมณีเคยสอนใครได้ยังไงสอนสมณะได้ยังไงก็ยังสอนได้เหมือนเดิม มีสวัสดิการเขาเปิดบริษัทศาสนาเชนมีโรงพยาบาลให้กับคน ไม่ได้ทิ้งมนุษย์
ครับ
มีโรงพยาบาลให้กับสัตว์ รักษาสัตว์ที่บาดเจ็บ เป็นโรค แล้วเขาดูแลสังคมสงเคราะห์ทำมาตลอดคนยากคนจน เชนอยู่อย่างที่เราคิดว่าเป็นลัทธิสุดโต่งอัตตกิลมัฏฐานุโยค นะครับแต่เขา อยู่รอดมา 2,600 ปีในอินเดีย
ครับ
ทำไม ไม่เกิดอันตรายกับเขาทำไมพุทธทำไมหมดอ่ะ นะครับเพราะว่าพุทธเนี่ยจำกัดสิทธิสตรี สตรีหายไปภิกษุณีถูกครุทำ8กดไว้
ครับ
จนในที่สุดแล้วก็หมดไป ครับ
ครับ ได้ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ยินดีครับ ครับ
ดร.มโน เลาหวณิชนะครับท่านผู้ชมครับที่ท่านได้มาฉายภาพให้เราให้เห็นกันนะครับเรื่องของศาสนาพุทธณปัจจุบันอดีตแล้วก็วัดพระธรรมกายว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ